หลายแท้หลายว่า ดงหน่อไม้ เก็บม่วนมือหักม่วนมือเอาแท้ว่า เก็บเฮา
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีหมู่คู่ทุกคน มื้อนี้สาวลาวจะพาทุกคนไปเข้าป่าหน่อไม้อีกแล้ว กำลังขับรถออกบ้าน จะไปหาหน่อไม้เนาะ เรื่องเข้าป่าเข้าภูขึ้นภูนี่โอ๊ย ไว้ใจสาวลาวเลย <laughs> คาเวียกส่ำใดก็ไปเนาะ โอเค let's go วันนี้เราก็มาฮอดป่าหน่อไม้แล้ว กำลังย่างเข้าไป ชิลๆ อากาศก็ดีดี เสียงนกฮ้องจ๊อกๆแจ๊กๆ อันนี้ก็จักต้นหยังบุ คือต้นกระเทียมป่านี่ เราบ่แน่ใจเนาะ เบิ่งเบิ่งบรรยากาศ มีโต๊ะห่านอีก บรรยากาศดีดีมื้อนี้ ตู้แม่เพิ่นเว้าพะโล้อยู่ วันเสาร์มี overtime ก็บ่ไปเฮ็ดเวียก overtime ไปเฮ็ด overtime มันได้เงินหลายกว่าซ้ำ เอาเงินไปซื้อหน่อไม้กินสิบ่ดีเพิ่นว่าซั้น <laughs> บอกตู้แม่บ่ ไปเข้าป่าซอกหาผักหาหญ้าหาหน่อไม้ ตู้แม่ว่าไปเฮ็ดการ overtime ได้เงินไปซื้อ ได้ อั่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ก่อน อันนี้เข้าป่านี่ยังบ่รู้ว่าสิได้หรือบ่ได้ แนวเราได้แบบบรรยากาศเนาะ โอเค วันนี้เราก็ฮอดแล้ว
ลอดสวนไผ่เข้าไป บ่ให้เว้าอันสาวลาวมักเข้าป่านี่ ป่าเลิกส่ำใดก็ม่นเข้าไป จะไปหันมัก
ย่างหน่อไม้เกาะหัวเกาะหาง ยุ่งหมดผมก็ได้ <laughs>
บ่ทุกคนนี่ นี่เด้ สองหน่อนี่ จัดการเอา บ่ให้เว้าอันความมักเข้าไปซอกหานั้นหานี้สาวลาว มักเข้าป่า
ป่าลึกส่ำใดก็ไป โอ้ย
เอาควัดเอา เอามีดเสียบเข้าไป มันจะค่อยบ่หักข้างใน มีดก็น้อยน้อยแต่อีต้น นี่ ป้าทุกคนเห็นคือสาวลาวบ่หน่อไม้ เข้ามาในแห่งบักหลาย พู้นน่ะ เกิดเลียซ้ายก่อนเบิ่งสาวลาวสินับว่ามีจักหน่อ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก ป๊าดติโต หลายหลายว่ะ เอ้ยเสียดายบ่ได้เอาขาตั้งกล้องมา เอาขาตั้งกล้องมานี่เก็บ สาวลาวขอถ่ายรูปก่อน โอ้โจโจโจโพดโพดโพด ป๊าดติโตเซาเมื่อยกับบาด คือหลายหลายว่ะ คันมันสมมุติเรามาตอนเช้านี่แฮ่งสิหลาย อันนี้คนเอาเบิดแด่ละ สาวลาวขอตัวเก็บก่อนเด้อสาวลาวบ่ได้ขาตั้งกล้องมาเสียดายเสียดาย พู้นน่ะ เซาเมื่อยกลับบ้านเลย มือก็สั่นถ่ายกล้องมือสั่นเมื่อยเดะ ปีนขึ้นอันนั้นเกาะหน่อไม้พู้น หลายแท้หลายว่า ดงหน่อไม้ เก็บม่วนมือหักม่วนมือเอาแท้ว่า เก็บเรา มีแต่หน่อในดิน เห็นบ่ทุกคนนะสามอัน ส่วนหลายหน่อไม้อยู่นี่มันจะเกิด ไกลสูงเนาะ ว้าหลายหลายว่ะอู้อยู่ทางนู้นก็มี เก็บ เก็บเลยเรา อุ๊ยหัก เราต้องได้จิ้มเอาเนาะเอาเอามีดจิ้มเอาคันหักมันบ่ได้หลาย มันบ่ได้ทางลุ่มนำเนาะ มีดขอดจิ้มเอา เพราะมันยังบ่ขึ้นสูง เออ ซบมือก็เอามาบ่ใส่ โอ้เจ็บ สองหน่อนี่ เสียดายบ่เอาขาตั้งกล้องมา เอาขาตั้งกล้องมานี่ม่วนแหละ ตัวอยู่ในเราก็บ่ได้ถ่ายเนาะ ถ่ายแต่ตัวอยู่นอกให้เบิ่ง ตัวมันจับมือเดียวได้ สามหน่อนี้เลียนกันเลย อ้า ทุกคนเห็นบ่ หนึ่งหน่อ สองหน่อ สามหน่อ สี่หน่อ ห้าหน่อ หกหน่อ เจ็ดหน่อ สาวลาวจะถ่ายรูปก่อน วันนี้เราก็จัดการ โอ้ สาวลาวสิเอามีดจิ้มเอา ได้ ตัวนี้ โอ้ย บ่ได้แล้ว สองหน่อ มื้อหน้าสิเอามีดใหญ่กว่านี้มา เสียดายบ่ได้เอาขาตั้งกล้องมา โอ้ย ตาย บ่มีหลาย มีแต่หน่อในดิน
เว้าผิดเนาะ บ่แม่นหน่อในดิน หน่อตั้งดิน <laughs> คันในดินแล้วแม่นมันอยู่ในดินเนาะ อันนี้มันตั้งดิน คิดไปคิดมา อ้าว เว้าผิดตั่วนี่ บ่แม่นในดิน ตั้งดินเนาะ
ได้หลายเติบอยู่ กองจุดพูน วันนี้เราก็จะเมือเนาะวันนี้เนาะ ได้แล้วหน่อไม้ ได้หน่อไม้กลับบ้านแล้วเรา